โต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศวันนี้นะครับขออัปเดตข่าวสารของคนดังในต่างแดนนะครับเริ่มข่าวแรกกับนักร้องผิวสีชื่อดังอย่าง 50 Cent นะครับที่หรือ Curtis Jackson วัย 40 ปีนะครับที่ไปเปิดคอนเสิร์ตที่งาน St. Kitts Music Festival ในประเทศเกาะเล็กๆ St. Kitts and Nevis บนทะเลแคริบเบียนครับแต่กลับถูกตำรวจออกหมายจับระหว่างนั้นเลยครับ
อ้าว
เหตุผลก็คือโดนจับเพราะว่าพูดจาหยาบคายพูดคำหยาบระหว่างการแสดงคอนเสิร์ตหลายครั้งนะครับในเพลง
อ๋อ
โอ้
Pimp 50 แต่เขาถูกประกันตัวออกจากบริษัทต้นสังกัดนะครับสูงถึง
อืม
1,800 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว
อ
โดยเขาเผืยว่านักร้องแรปเปอร์คนนี้นะครับได้พูดคำหยาบจริงบนเวทีคอนเสิร์ตนะครับไม่ทำตามข้อตกลงกับทีมผู้จัดก่อนหน้า
ม
ค่ะ
นี้ว่าห้ามพูดคำหยาบคายนะครับโดยทันทีที่ถูกประกันตัวออกมาก็บินกลับบ้านเกิดสหรัฐอเมริกาทันทีเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อมีกฎแบบนี้ด้วยเนาะ
มีกฎแบบนี้ด้วยนะ
อาจจะประเทศเขาอาจจะเข้ม
ใช่อาจ
เอ
งวดนะ
จะเข้มงวดเรื่องการพูดคำหยาบคายบางประเทศที่เป็นคริสตศาสนาสูงๆเนี่ยก็ไม่ให้พูดคำหยาบคายด้วยเช่นกัน
อ ค่ะๆ
ค่ะ
นะครับ ส่วนการประกาศผลรางวัล Bet Award 2016 นะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คงจะได้เห็นความสวยงามอลังการของเครื่องแต่งกายของนักร้องแต่ละคนนะครับที่แต่งตัวมาบนพรมขาวของงานนี้นะครับแต่มีนักร้องหญิงคนหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าโดดเด่นมากแล้วก็เป็นกระแสบนโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเธอคนนั้นก็คืออลิเชีย คีสวัย 35 ปีนะครับที่ตัดสินใจไม่แต่งหน้าไม่ทำผมมาร่วมเดินพรมขาวในครั้งนี้ครับโดยเธอมา
ค่ะ
อืม
ร่วมงานในชุดสีดำแล้วก็มัดผมสีขาวโพกผมอย่างนี้นะครับกับหน้าโล้นๆที่ดูสวยและสุขภาพดีมากๆกับผู้หญิงที่อายุถึง
ค่ะ อ้อ
35 ปีแล้ว
อย่าใช้คำว่าถึงค่ะ
คือ กับผู้หญิงที่อายุเพียงแค่
<chuckles>
35 ปีแล้ว
ค่ะ
แต่การแต่ง
35 ปีธรรมดาก็ได้
ครับพี่ฝน
<chuckles>
อ้าวทำไมเขาไม่แต่งอะคะ
แต่การแต่งตัวเช่นนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปนะครับเขาบอกว่าอลิเชียเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นโรคเลยก็ได้โรคหวาดระแวงในการแต่งไม่แต่งหน้า
ว่า
มีอยู่พักหนึ่งที่เขาเติบโตมาในวงการตั้งแต่วัยรุ่นใช่ไหมครับแล้วก็ต้องแต่งหน้าหนักตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
จนมีความเครียดถึงขั้นว่าถ้าฉันออกจากบ้านโดยที่ไม่แต่งหน้าเนี่ย
อา อืม
กลัวว่าจะมีคนแอบถ่ายรูป
ค่ะ
กลัวว่าจะมีภาพหลุดออกไป
อา
อา
กลัวว่าจะไม่สวย
ค่ะ
เครียดจนกระทั่งไม่อยากออกจากบ้านสักพักใหญ่เลยทีเดียว
โอ
อืม
ครับ
้
ถึงกับขนาดว่าต้องไปเทอราปี
โอ้บำบัดเลย
บำบัดเลยทีเดียวนะครับจนตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าฉันไม่แคร์ละฉันไม่ต้องการไม่มีความสุขฉันไม่ต้องการมีอะไรมา
อ๋อ
cover มาปิดบังบน
ค่ะ
อืม
ใบหน้าของฉัน
อ๋อ
เธอก็เลยเลิกแต่งหน้าเลยครับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาก็
เหมือนเกลือจิ้ม
อืม
คือมาร่วม
เกลือเนาะ
เกลือฮะ
อืม
ฮะใช่ไหม
คือถ้ากลัวที่จะมีคนเห็นหน้าสดฉะนั้นก็เปิดหน้าสดไป
เปิดเลย
เปิดสนใจไหมครับพี่
เลย ทุกวันตอนเช้าพี่ก็เป็นแบบนั้นนะคะ
แล้วตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ก็หน้าสดนะ
อืมนี่ไม่ได้แต่งอะไรมากเลย <chuckles>
<laughs>